สวัสดีค่ะอาจารย์แม่นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงมอคคาน่รอยอเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ผสมระหว่างกาแฟและโกโก้เข้าไว้ได้วยกันกาแฟคานาราบิก้าจากสเปนและผง<ม>โกโก้เกรดฮีเมียมมากมอคคานโนึ่งซองมี80แคลอรี่นะคะไม่มีน้ำตาลเติมแต่ง<ล>ไม่มีไขมันอันตราย<ม>เป็ครีมที่ได้จากน้ำมันรำข้าวดีต่อระบบหลอดเลือดช่วยต้านอนุมูลอิสระรลดไขมันในเลือด เจได้สัญลักษณ์วีแกนฟูด้ดสารสกัดทั้งหมดที่มีอยู่21ชนิดผงโกโก้จะถูกบีบอัดเอาน้ำตาลแล้วก็ไขมันออกป้องกันโรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยกลุ่มสารอาหารที่ช่วยดี็อกเช่นไฟเบอร์อินูลินซึ่งเป็นไฟเบอร์พรีโอติกเป็นอาหารของยูทรียนในลำไส้ช่วยปรับสมดุลการขับถ่ายและไซเรียมฮาร์ดของเราเกรดพรีเมียมมากจะช่วยในการกำจัดของเสียสารพิษที่ตกค้างในลำไส้ลดอาการอืดท้องแน่นท้อง อาหารไม่ย่อยจุกเสียดท้องป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมและมะเร็งน้ำส้ส้มแขกช่วยในการลดน้ำหนักได้อย่างดีเปลี่ยนแป้งน้ำตาลให้เป็นไขมันแล้วก็ช่วยเาผาผลาญไขมันแอลคาไลนีนเนี่ยเขาจะช่วยเาผาผลาญไขมันเม็ดเล็กๆก็จะดีมากเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดแลวดีต่อหัวใจเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงานเสริมมวลกล้ามเนื้อทำให้รูปร่างเรากระชับ ริมาณแอลคาเนทีนที่อยู่ในนี้จะช่วยในการเบิร์นได้มากกว่ากาแฟถึงสเท่าขนาดที่ว่าพอนั่งดื่มไปเนี่ยเหงื่อแตกซกเลยลูชีนเบตา้าคอลาเตนรบำรุงสายตาทำให้ตาแข็งแรงป้องกันประสาทตาเสือ่อมเหตุลิ้นจือแปะกล้วยทางเช่าสีทองเก่ากี์เพิ่มภูมิคุ้มกันยับยั้งการเกาะตัวของไขมันบนผนังหลอดเลือดมากเลยสำหรับคนที่มีปัญหาระบบหลอดเลือดดันโลหิตสูง โรคหัวใจเก่ากี้เนี่ยต้านอนัมูลอิสระที่จะมาทำลายเซลล์ชะลอความชราได้ดีที่สุดประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซี5 0 0เท่าช่วยบำรุงสายตาโดยเฉพาะสายตาในผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีปัญหาสายตาจากเบาหวานป้องกันแสงสีน้ำเงินที่เขามาทำลายลูกตาเก่ากี้เนี่ยเขาสามารถป้องกันเซลล์ถูกทำลายจากเซลเล์มะเร็งได้คอไดซีปีนที่มีอยู่ในถังเช่าสีทองเนี่ยใช้ลดน้ำตาล ลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในเลือดช่วยให้ใจทำงานดีขึ้นดนช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทั้งผู้หญิงและผู้ชายสารสกัดจากใบแปะก้วยก็บำรุงสมองป้องกันสมองเสื่อมแล้วก็อัลไซเมอร์คนที่มีอาการมึนหัวเวียนหัวมึนงงเดินเซบ้านหมุนแปะก้วยช่วยได้นะมีความเสื่อมของประสาทตาจากเบาหวาน ต้องแตก้วยบรรเทาอาการไขข้อต่างๆต้องเฮดลิ้นจือเบต้ากูแคนช่วยเสริมความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาวทําให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นป้องกันอาการภูมิแพ้โดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันของเด็กและก็ผู้สูงอายุช่วยแผลหายเร็วเหมือนกับวิตามินซีจากอะชยร่าเชอร์รี่มีวิตามินซีมากกว่าส้ม30-80เท่าช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนยิ่งดื่มผิวยิ่งสวย มีสารสกัดจากทับทิมไปอีกต้านอนุมูลอิสระได้สูงมากต้านมะร็งได้ด้วยตังกุยนะช่วยบำรุงเลือดช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงปรับสมดุลฮอร์โมอนเพศหญิงช่วยให้อาการปวดเมื่อยตามตัวปวดศีรษะวิงเวียนมึนหัวหูอื้อใจสั่นดีขึ้น เจลกูลานจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะช่วยชะลอความแก่และก็ลดคอเลสเตอรอลช่วยในการสร้าง SOD ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงเจลกูลานจะช่วยปรับสมดุลของความดันโลหิตให้ปกติปรับสมดุลฮอร์โมนทั้งผู้หญิงผู้ชายลดอาการภูมิแพ้ช่วยดูแลเรื่องความจำเสื่อมปวดหัวไมเกรนหอบผืดหรือแม้แต่ปวดหลังปวดเอวลดอาการต่อมลูกหมาโตของคุณผู้ชาย ช่วยกับลมเช่นลม,ลมที่ไม่ปกติในกระเพาะอาหารและลำไส้สารสกัดจากมเมล็ดงาดำมีแมกนีเซียมเยอะมากช่วยลดความดันป้องกันการเกิดโรคเบาหวานช่วยให้อาการอักเสบของข้อต่อกระดูกและข้อเนี่ยดีขึ้นกล้ามเนื้ออักเสบก็ช่วยได้กาแฟสำหรับคนพิเศษต้องมอคาโนโรอยยลสนใจติดต่อแม่มดอะไรที่แชร์คลิปนี้ได้เลยค่ะ